ประเทศไทยได้นายกรัฐมนตรีคนใหม่อย่างเป็นทางการแล้ว หลังจากที่ที่ประชุมรัฐสภามีมติลงคะแนนเสียงเลือกนายกรัฐมนตรี โดยบรรยากาศภายในห้องประชุมเต็มไปด้วยความคึกคัก สมาชิกสภาจำนวนมาก แสดงความยินดี พร้อมจับมือทักทายและส่งรอยยิ้ม การได้ผู้นำรัฐบาลชุดใหม่นี้ ถูกจับตามองจากทั้งในและต่างประเทศ ว่าจะสามารถขับเคลื่อนนโยบายเศรษฐกิจ การเมือง และการพัฒนาประเทศ ให้ก้าวข้ามความท้าทายที่กำลังเผชิญอยู่ได้หรือไม่ นักวิเคราะห์มองว่า นายกรัฐมนตรีคนใหม่ จะต้องเร่งสร้างความเชื่อมั่นต่อประชาชน และหาทางออกจากความขัดแย้ง เพื่อสร้างความมั่นคงทางการเมือง และวางรากฐานให้กับอนาคตของประเทศต่อไป